สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมนะครับ ช่องรถไถมือ 2 ร้านปกรณ์แทรกเตอร์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงเช้านะครับ เช้าของวันจันทร์ที่ 5 นะครับ ตุลาคม 2563 นะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมานะครับ แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตรถที่ยังขายได้ประจำวันนี้นะครับ เหลือกี่รุ่นกี่คันนะครับ ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนก็จะตกต่อเนื่องหน่อยนะครับ พื้นก็จะแฉะนะครับ ล้อรถก็จะมีโคลนติดโคลนนิดหน่อยนะครับ รถก็จะยังไม่ได้ล้างสักคันนะครับรถที่โชว์ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไปทีละคันนะครับ คันแรกนะครับจะเป็นรถเก่านอกนะครับ ยี่ห้อสตอมนะครับ15 แรงนะครับ เครื่อง 2 สูบนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ตัวรถแล้วก็ โรตารี่นะครับคันนี้ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ราคาก็สบายสบายกระเป๋านะครับ 59,000 บาทนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ก็จะส่งฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นน้อง B นะครับ B 2420นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 55 นะครับ คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับคันนี้ยางดี4เส้นเลยนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 185,000 บาทนะครับ 185,000 บาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวจัดโปรให้ราคาพิเศษนะครับ เกือบทุกคันนะครับ B 2420นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ ราคา 185,000 บาทนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ รถเข้าใหม่จะเป็นคูโบต้า L3408 นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 51 นะครับ อุปกรณ์คันนี้ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ คันนี้ก็จะมี 2 ราคานะครับ ราคาตามสภาพแล้วก็เก็บสภาพให้นะครับ ถ้าราคาตามสภาพนี้เลยนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีนะครับ ถ้าตามสภาพก็ราคาอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาท นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับสำหรับคูโบต้า L3408 จดทะเบียนปี 51 นะครับ คันนี้จะรอเล่มทะเบียนนะครับ ราคาตามสภาพ 159,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเบาะเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ ส่วน L45 คันนี้ติดจองนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นคูโบต้า LC 508นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 52 นะครับ อุปกรณ์นะครับจะได้ด้านหน้าแล้วก็ผ่าน 3 นะครับ ราคานะครับคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ จัดโปรให้ถูกๆนะครับ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคูโบต้า LC 508นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่าน 3 นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ราคา 199,000 บาทนะครับ LC 508นะครับ คันต่อมาก็จะเป็นคูโบต้า L3608 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 54 53 นะครับ คันนี้ยังไม่ได้เก็บสภาพนะครับ ราคาเก็บงานเก็บสภาพให้ก็จะอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับผานพวนนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นยันมานะครับยันมา EF 393T นะครับ39 แรงนะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะครับ เป็นรถจดใหม่นะครับ อุปกรณ์แล้วก็จะได้ 2 ชิ้นนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นคูโบต้า LC 708นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 54 นะครับ คันนี้นะครับก็จะมี 2 ราคานะครับ ราคาตามสภาพนี้เลยนะครับ ไม่ได้เก็บสีเก็บสวยให้ก็จะอยู่ที่ 325,000 บาทนะครับ 325,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคูโบต้า LC 708นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ ผานก็จะเป็นDH 24 คูณ 6 F นะครับ เป็น Heavy Plus นะครับ จะเป็นผานหนักตาช้างนะครับ ราคา 325,000 บาทนะครับ คันต่อมาจะเป็นยันมานะครับยันมา EF 393T นะครับยันมา39 แรงนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับรถจดใหม่เช่นกันนะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ 245,000 บาทนะครับ คันต่อมาจะเป็นรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็นโทษทีครับยันมานะครับยันมา EF 49 CT นะครับยันมา49 แรงนะครับ คันนี้จะเป็น รถจดทะเบียนปี 56 นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากนะครับ เดี๋ยวยางหน้าเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานก็จะเป็นผาน 5 นะครับของ CMT นะครับเป็นผานคู่ตัวนะครับ ราคาคันนี้ก็รวมเก็บสภาพนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ ก็จะอยู่ที่325,000 บาทนะครับ 325,000 บาทนะครับสำหรับยันมา49 แรงนะครับ คันต่อมานะครับจะเป็นคูโบต้า L3408 นะครับคันนี้จะเป็นรถจดทะเบียน ปี 50 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ ราคานะครับ รวมเก็บสภาพเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ก็จะอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ 179,000 บาทนะครับสำหรับคูโบต้า L3408 นะครับ จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ คันต่อมาก็จะเป็นคูโบต้า L3608 นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับ อุปกรณ์นะครับด้านหน้าแล้วก็ผานพวน DH225 EPO ตาช้างนะครับ คันนี้ก็ รวมเก็บสภาพเก็บสีรอบคันนะครับ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับ สำหรับคูโบต้า L3608 นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็จะมียันมานะครับยันมา45 แรงนะครับ เข้ามาเพิ่มอีก 2 คันนะครับ เดี๋ยวรถ มาถึงแล้วก็จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเช่นเคยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือ2นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม หรือจะโทรจองโทรนัดดูรถได้นะครับ ที่เบอร์ 088 นะครับ 328 5315 นะครับ 088 328 5315 นะครับ ร้านปกรณ์แทรกเตอร์นะครับ จะตั้งอยู่บ้านม่วงนะครับตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็ สามารถ add ไลน์นะครับ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งตำแหน่งที่ตั้งให้นะครับ ย้ำนะครับว่าทางร้านขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่มีการให้ผ่อนให้ดาวน์ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้ลูกค้าโทรมาถามเยอะเลยนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าขายเฉพาะเงินสดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถ เข้าใหม่มาถึงยังไงนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะมา รีวิวอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ